กาญจนบุรี จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกาญจนบุรี อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรี ศุภมงคล บูชาถ่ายเทศ นายศักรินทร์ ทุมเสน นายอธิสรรค์ อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิตติยา จึงรุ่งเจริญกิจ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ตำรวจ ทหาร นักเรียน เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประชาชน ร่วมพิธี โดยส่วนราชการและหน่วยงานต่างๆ ได้นำพวงมาลาวางถวายสักการะ หน้าพระราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ประธานในพิธี จุดธูปเทียนถวายราชสักการะ หน้าพระราชานุสาวรีย์ และกล่าวถวายราชสดุดี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 21 ตุลาคม พุทธศักราช 2443 ณ จังหวัดนนทบุรี เป็นพระธิดาของพระชนกชู และพระชนนีคำ ทรงเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ ณ วังสระปทุม เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2463 และทรงมีพระประสูติกาลพระธิดา คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา และพระโอรสสองพระองค์ ซึ่งต่อมาพระโอรสทั้งสองพระองค์ได้เสด็จขึ้นครองราชย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทย ตลอดพระชนม์ชีพของพระองค์ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ และปวงชนชาวไทย พระราชทานความเมตตาต่อชนทุกชั้นทุกวัย ไม่ว่าผู้นั้นจะมีเชื้อชาติหรือศาสนาใด ทรงเอื้ออาทรต่อทุกสุขโดยถ้วนหน้า พระองค์ทรงเป็นพระมารดาแห่งการสงเคราะห์ของประเทศไทยโดยแท้ ข่าว news24 กาญจนบุรี ชุติกา แหลวาริน รายงาน